กกตยังมีประท้วงเนี่ยอะไรจังหน่อย
อันนี้ไม่เป็นไรนั่ง
ประท้วงประท้วงเนี่ยอะไร
อันนี้ระบบอะไรเนี่ย
ระบบสารสนเทศการนับคะแนนการเลือกตั้ง
พรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยได้เนาะ
ไปไหน
ได้ก็ได้บ่เบิ่งค่ะ
ได้เท่าใดหัวเท่าใด
300 300
200 200
มาได้200
ฟังฟัง
บ่ได้จักบาท
สวัสดีค่ะคุณมิกและคุณหมี
ทำเสียงธรรมดาก็ได้
ฉันเองนะคะเป็นนักวิเคราะห์และออกแบบระบบมาจากกระทรวง ICT ฉันจะขอนัดสัมภาษณ์คุณหมีและคุณมิกเกี่ยวกับระบบการนับคะแนนการเลือกตั้ง เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง ก่อนที่ท่านจะเผยแพร่ข้อมูลการเลือกตั้ง ผ่านทางเว็บไซต์ ฉันขอนัดสัมภาษณ์คุณไม่ทราบว่าวันเสาร์นี้คุณว่างหรือเปล่าคะ
เสาร์
วันเสาร์เราติดประชุมหรือเปล่าคะคุณหมี ใช่ค่ะ เป็นวันอื่นได้ไหมคะ แล้ววันจันทร์ล่ะคะ วันจันทร์เรามีประชุมบอร์ดไม่ใช่เหรอคะคุณหมี
งานยุ่งนะ
ใช่ครับ
เป็นวันอื่นได้ไหมคะ
สำนักงานเขตเนาะ
ขอวันอังคารแล้วกันค่ะ
เป็นช่วงบ่ายเลยครับ
แน่ตอน
บ่าย
โทรศัพท์เยอะใช่ไหมยืม
ค่ะ ตกลงตามนี้นะคะ แล้วสถานที่จะนัดที่ไหนดีคะ
หาดโลหานครับ
สถานที่ขอเป็นที่โรงแรมเชียงคล่าครับ
ว้า
เวลา
ไปทางนี้
19:30
ไปทางนี้
รู้แท้
คือมันยังออกไป
ทุ่มครึ่งเลยนะช่วงบ่ายอ่ะ
กว่าจะถึงรถมันติดไงคะอาจารย์
โอ้เชงกีล่า
งั้นตกลงตามนี้นะคะ ค่ะ ตูดตูด
โอ้มีเสียงวางด้วยว่ะ
เอ้าถึงวันสัมภาษณ์อ่ะ
โทรไปนัดก่อนไง
ถึงวันสัมภาษณ์
ไม่เห็นทำมือแบบนี้เลย
สัมภาษณ์
แม็กแม็กแม็กว้าว
เอ้าถึงวันสัมภาษณ์เลยค่ะ
ขณะนี้ได้เวลาสัมภาษณ์แล้วครับ
วิเลขาเหรอ
ยังไม่พร้อม
แสดงเป็น
อ่ะ
กล้องพร้อม
แสดงเป็นนาฬิกา
สวัสดีค่ะคุณมิกและคุณหมี
สวัสดีครับ
เราจะมีคำถาม มาสัมภาษณ์คุณสองคนนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ
คุณมิกและคุณหมี เป็นคณะกรรมการในการเลือกตั้งมากี่ปีแล้วคะ
คือเมียคือลูก
ถ้าตั้งแต่วันที่เริ่มรับหน้าที่นี้มาก็
2 ปีครับ
ส่วนดิฉันก็ประมาณ 5 ปีอะค่ะ คุณมิกและคุณหมีมีความชำนาญในการใช้ระบบ การนับคะแนนมากน้อยเพียงใดคะ
ก็ถ้ารวมประสบการณ์ 5 ปีของดิฉันก็ไม่เป็นปัญหานะคะ ถ้าใน 1-2 ปีแรกนี่ก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับระบบใช่ไหมล่ะคะ พอทำงานมาได้ 5 ปีขนาดนี้ก็รู้สึกว่าจะเริ่มชำนาญแล้วล่ะค่ะ ส่วนคุณหมีทำงานมา 2 ปีลองไปถามความรู้สึกดูนะคะ ว่าคุณหมีมีความเห็นยังไงกับการทำงาน 2 ปีของตัวเองนะคะ
ครับส่วนของผม
เข้ามาเป็นสคริปต์
2 ปี ก็ยังการทำงานก็ยังตะกุกตะกัก
เอ๊ะ เหยียบไปอีกนิดนึง
มีปัญหาในหลายๆด้าน
เหยียบเหยียบเหยียบเข้าไม่ใช่เหยียบออก
ผมก็จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดครับ
แขนของตัวเอง
มีปัญหาในการ
แล้วท่านคิดว่าระบบที่ใช้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างคะจากการใช้งานที่ คุณมิกและคุณหมีเคยใช้มา
ก็ <clears throat> การรวบรวมคะแนนจากหน่วยเลือกตั้งต่างๆ ในประเทศนะคะ คือ การรวบรวมคะแนนก็จะเกิดความล่าช้านะคะ เพราะว่าในประเทศเราก็ไม่ใช่น้อยๆหน่วยเลือกตั้งใช่ไหมคะ กว่าคะแนนจะมาถึงก็แบบ เวลามันไม่ตรงกันนะคะทำให้การรวบรวมคะแนนและสรุปผลเพื่อที่จะเผยแพร่ข้อมูลการเลือกตั้งไปยังเว็บไซต์ของพวกเรานั้นเกิดความล่าช้าค่ะ แล้ว คุณมิกและคุณหมี มีความ คิดว่าผลที่ได้จากการเลือกตั้งมีความถูกต้องมากน้อยเพียงไรคะขอถามคุณหมีแล้วกันนะคะ
ผมคิดว่ามีความถูกต้องอยู่ในระดับหนึ่งครับ
เราไปอัพ
เพราะว่าในการบันทึกข้อมูลก็ยังมีความผิดพลาด มากมาย แล้วก็คะแนนก็ยังไม่ครบถ้วนเต็มที่นะครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ตอนนี้ก็คะแนนได้ประมาณ 75%ครับ
ใครนำครับ
หลังไมค์ครับหลังไมค์
ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะกรรมการการเลือกตั้งในประเทศของเรา มีหน่วยการเลือกตั้งทั้งหมดกี่หน่วย
กี่หน่วยอะคะ
ประมาณ 15,200 หน่วยครับ
เป๊ะ
ข้อมูลเป๊ะมากค่ะ ทำงานมา2 ปีรู้ขนาดนี้แหละ
คุณมีปัญหาที่
ฉันคิดว่า คงพอกับข้อมูลที่ได้ ฉันจะขอสรุปการสัมภาษณ์เลยก็แล้วกันนะคะ ฉันคิดว่าระบบที่ใช้คงไม่มีปัญหาอะไรแต่จะเกิดการล่าช้าหน่อยก็เพราะว่า บางจังหวัดหรือบาง หน่วยเลือกตั้งมีจำนวน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มากอาจจะนับคะแนนล่าช้าไปหน่อย แต่ก็ ไม่ได้ช้าเกินไป
ไม่ส่งผลต่อระบบของพวกเรา
คงไม่ส่งผลต่อระบบของพวกเรามาก เพราะว่าระบบน่าจะมีความถูกต้องเพียงแค่ช้ากับการนับคะแนนจาก จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตนั้นๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตบมือให้เพื่อนหน่อย